ส่องสี่สาวนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ในวอลเลย์บอลหญิงไทยแลนด์ลีก 2022-2023 ดาวรุ่งวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกฝีมือพร้อมติดธงทีมชาติ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ เอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-2023 ฤดูกาลนี้ แต่ละทีมต่างมีดาวรุ่งเต็มทีม อีกทั้งเหล่าสำรองทีมชาติก็ได้ลงสัมผัสเกมในสนามมากขึ้น ผสมผสานกับเหล่าตัวเก๋าที่อดีตทีมชาติ ด้วยว่าเหล่าตัวหลักของทีมชาติไทยต่างออกไปโลดแล่นในลีกต่างประเทศทำให้เวทีวอลเลย์บอลหญิงไทยลีกเป็นศึกพิสูจน์ฝีมือของเหล่าดาวรุ่งและสำรองทีมชาติที่จะแย่งชิงพื้นที่ในแคมป์ทีมชาติ 1. ออม ศศิภาพร จันทวิสูตร ตำแหน่งหัวเสา เมื่อพูดถึงทีมชาติไทยที่เล่นในไทยแลนด์ลีกก็ต้องนึกถึงเธอคนนี้เลย หลายคนยกให้เป็นเบอร์รองถัดจากเหล่าตัวหลักเลยทีเดียว กับผลงานการลงไปเปลี่ยนเกมในหลายนัดสำคัญกับช่วงแข่งทีมชาติที่ผ่านมาในไทยแลนด์ลีกสังกัดไดมอนด์ฟู้ดในปีนี้ของออม มีพัฒนาการที่แตกต่างจากปีก่อนอย่างชัดเจน คือมีการกระโดดตีบอลที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นจุดที่อยากให้ออมพัฒนาที่สุดจากการกระโดดที่สูงขึ้นนี้ ก็ทำให้การตีทำแต้มช่วยทีมทำได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นอีกคนที่ไว้ใจได้ในการจบสกอร์สำหรับทีม ในด้านเกมรับออมก็ยังมีมาตรฐานที่สูงมากสำหรับไทยลีกด้วยประสบการณ์ที่ได้ลงเล่นในระดับโลกมา เรียกได้ว่าพอลงแดนหลังก็เหมือนมีลิฟต์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนเลย 2. มดวิภาวีสีทองตำแหน่งหัวเสา ตกมาปีนี้มดย้ายมาเล่นให้กับทีมไดมอนด์ฟู้ดทำให้มีโอกาสลงสนามเยอะขึ้น พร้อมกลับมาเล่นในตำแหน่งหัวเสาที่ถนัดหลังจากการลงบีหลังอยู่ในฤดูกาลก่อนสำหรับมดก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่องมาจากรายการอาเซียนกลางปีที่ผ่านมา สิ่งที่พัฒนามากที่สุดของเธอคือการสับข้อมือที่เร็วขึ้นทำให้บอลตบที่ออกจากมือนั้นหนักและอันตรายขึ้น จากที่ก่อนหน้านี้แม้มดวิจะเข้าบอลเร็ว แต่การง้างมือและสับข้อมือนั้นยังช้าอยู่ทำให้มีจุดตบที่ต่ำน้ำหนักบอลเบาทำให้โดนขุดบ่อยครั้ง เมื่อบอลตบดีขึ้นแล้ว ก็เหลือการรับบอลที่ยังต้องพัฒนาให้เสถียรมากขึ้น เพราะเป็นสิ่งที่ต้องใช้เมื่อเล่นทีมชาติ 3. นุกนิก ณัฐนิชาใจแสน ตำแหน่งมือเซตดาวรุ่งที่น่าจับตาอีกหนึ่งคนของไดมอนด์ฟู้ดที่เป็นตัวความหวังของทีมชาติ กับตำแหน่งที่ปั้นยากที่สุดของกีฬาวอลเลย์บอลทีเดียว ช่วงปีที่ผ่านมาเธอได้ลงเล่นในทีมชาติมากขึ้นทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของเธอ การดีดบอลบีหลังยังดีเหมือนเดิม ส่วนการจ่ายหัวเสานั้นก็มีสปีดบอลที่ตีง่ายขึ้น แม้จะยังคงไม่เข้าจุดในบางลูก ก็ยังเป็นมาตรฐานที่รับได้ นอกจากนั้นแล้วนุกนิกก็ยังเป็นคนดีดบอลได้หลากหลาย กล้าเล่นกล้าจ่ายทำให้ทีมตรงข้ามจับทางได้ยากขึ้น หากปรับตรงการประคองสติให้จบเกมได้ เธอก็เหมาะกับทีมชาติมากที่สุดอีกหนึ่งคนเลยทีเดียว 4. ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์ตำแหน่งบอลเร็ว บอลเร็วดาวรุ่งจากขอนแก่นสตาร์ที่ปีที่ผ่านมาก็เข้าซ้อมในแคมป์ทีมชาติตลอด แม้จะยังไม่มีโอกาสติดไปรายการไหนเลย แต่การได้ซ้อมในแคมป์ก็ทำให้เห็นพัฒนาการในตัวเธอ การเล่นในฤดูกาลก่อน ไก่จะโดนติเรื่องบอลตีเบา และการบล็อกที่ยังห่างตะข่ายทำให้โดนตีทัชทำแต้มได้ง่าย แต่ในฤดูกาลนี้ในสังกัดทีมใหม่ ดูเหมือนไก่จะเล่นดีขึ้น โดยเป็นตัวสำคัญทำแต้มให้กับทีมได้ ทั้งยังมีลูกไหลหลังที่มีคุณภาพ ซึ่งทีมชาติกำลังต้องการ ในตัวไก่เองมีคุณสมบัติที่พร้อมติดทีมชาติ ในช่วงนี้ก็อยากจะให้เธอเร่งพัฒนากล้ามเนื้อเพื่อความแข็งแรงมากขึ้นในการเล่น และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้เล่นที่ติดเข้าแคมป์ทีมชาติไทย ที่อยากจะให้ลงเป็นตัวหลักในช่วงทีมชาติในปีหน้า เนื่องจากมีการแข่งขันหลายรายการ และรายการสำคัญๆอย่างคัดโอลิมปิกก็รออยู่ การหมุนเวียนผู้เล่นจึงจำเป็นมาก ก่อนจะถึงช่วงทีมชาติ ระหว่างนี้ก็ติดตามพวกเธอได้ในการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2022-2023 ผ่านทาง True ID Volleyball ได้ ดูฟรีทุกคู่ตลอดฤดูการแข่งขัน ขอบคุณภาพประกอบจากสโมสรไดมอนด์ฟู้ดและวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SMM Sport อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ